มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ วันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณสามสิบสี่นาทีนะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮดตีห้าสามสิบ ห้านาทีนะครับ ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับวันนี้ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ ตีห้าครึ่งก็แจ้งแล้วนะครับตัวนี้ ขอขอรอ ปิดไฟนะครับ โอ้วันนี้ผู้โดยสารเยอะอยู่นะครับเต็มขบวนรถเลยนะครับ